สวัสดีค่ะช่องพลายทองเงินนะคะ ตอนนี้ พี่งามค่ะกับพ่อพลายทองคำค่ะ ก็มาอยู่อยู่ที่บ้านของ น้องน้ำหวานนะคะ น้องแฟนต้าค่ะพลายแฟนต้า นี่กำลังอร่อยค่ะกับหญ้าอะไรคะ
กินได้แล้วอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว พี่งามนี่กินต่อไม่ได้แล้วค่ะอิ่ม วันนี้ก็ออกเดินนะคะออกเดินพร้อมกันกับพี่งาม ส่วนพ่อพลายนี้ ยังกินได้อีกนะคะ เดี๋ยวพามาดูน้องน้ำหวานนะคะ พลายแฟนต้าค่ะ
หลบหลบใน
<laughs>
เขาบังมดเขาบังมดเลยหมูเขาบังมด
อย่างเดียว
เขาบางหมดแล้วนี่โอ้
ตัวเล็กอ้าว
สิบปีค่ะสิบปี เด็กชายแฟนต้าค่ะ
ย่างสิบเอ็ดย่างสิบเอ็ด
อ๋อย่างสิบเอ็ดแล้ว ของพี่งามสุดหล่อนะคะ อ่าโตขึ้นก็จะหล่อเหมือนพี่งามนะคะ ตอนนี้ยังเป็นช้างแดงอยู่นะคะ
เอาแล้ว
พอดินแดงครับไม่ใช่อะไรดินแดงครับ
เพราะว่าดินที่นี่จะออกเป็นสีแดงค่ะ
จริงได้มันขยุงโอกเลยไหม
ตอนเย็นก็ออกมาเดินนะคะออกกำลังกายค่ะที่
ใครทำอะไรไม่สนใจครับ
หมู่บ้านนะคะ
อยู่ครับ
ตายเลยกลัวแล้ว ในลูกไปเกี้ย
พี่งามนี้กินต่อไม่ได้แล้วค่ะอิ่มแล้วค่ะ จะหลับแล้วค่ะพี่งาม ส่วนทางนี้ค่ะ
อันนี้เรื่องกินเรื่องใหญ่ครับ
กินไม่อั้นเลยนะคะพ่อพลาย
ใครจะทำอะไรก็ทำไปครับผมอันนี้กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว ดูแฟนต้ามาทักทายนี้มากินแต่หญ้าของเขานะคะ
กินเลยครับ
ใครจะมาทักทายใครคุยอะไรกันไม่สนนะครับกินอย่างเดียว
ไม่สนใจอะไรเลยกินอย่างเดียว
หากินอย่างเดียวครับหากินอย่างเดียวดูอ่ะ
โอ้ แฟนต้าคันอย่างเดียว
เป็นตาก็อะไรคะจะถูพี่งามนั่น
ครับ
อ่าพี่งามผมขอถูหน่อยนะ ดูขอถูหน่อย
เมื่อเมื่อเลย
อ่ะกินกินบ้างนะคะ กลัวพ่อพายจะกินหมดก่อนนะคะ ส่วนพี่งามนี้ไม่ไหวแล้ว อ้าว ชิมด้วยชิมด้วย เห็นเขากินแล้วก็อดไม่ได้นะคะพี่งาม
ให้มันโตก่อน
โอ้ยกินเลย
ดูข้างหลังนะคะ
โอ้ย
อ่าอยู่ที่บ้านหลังที่สิบเก้านะคะ เนี่ยหลังที่ยี่สิบค่ะหลังสุดท้ายค่ะ
นี่แหละแพนต้าที่ไปเยี่ยมวันนั้นครับวันนี้มามาหาเยี่ยมแพนต้าทีนึงครับ
เซต้าก็ไม่มีอะไรหรอกครับมีแต่หญ้าคุณสมุนแล้วครับ
ให้กินจะให้กินใช่ไหม
ครับบุฟเฟ่เลยครับบุฟเฟ่เลย
เป็นตามาเยี่ยมแล้วก็มาหาแฟนต้าคนละครั้งนะคะ มาเยี่ยมกันค่ะ
ให้ตะแบงเกโจโพง
มาเยี่ยมได้กินหญ้าอร่อยพ่อพลายชอบค่ะ
ชอบครับถ้ามีญาตินี่มาบ่อยๆได้ครับชอบเลยทองคำ เพราะว่าชอบ ถ้าเขากินทองคำชอบครับผมเรียกกิน
พี่พลายงามเดินออกก่อนค่ะ เพราะว่าพ่อพลายนี้คงจะต้อง แวะนะคะ
บอกว่าไปก่อนไม่รอแล้วนะ
พี่งามบอกว่า แวะบ่อยไปก่อนแล้วนะ
นี่อิ่มแล้วครับเดินสบาย
ถ้าไม่เห็นเหน็บที่งาก็จะต้องเห็นกินนะคะ พี่งามบอกว่าแวะบ่อยไปก่อนแล้วนะ
ครับ เดี๋ยวตามไปครับ
เดี๋ยวตามไปนะคะตามไป เรื่องเดินก็ ไม่เป็นสองรองใครค่ะต้องตามพี่งามให้ทันนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะดู มาถึงบ้านแล้วหันหน้าไปทางไหนคะนี่ ดู หันหน้ามาทางย่าของพ่อเสกค่ะ เอาย่าของพ่อเสกค่ะ
โอ้ ตอนนี้แก
ขนาดกินมาสุดทางนะคะพ่อพลาย กินมาตลอดทางก็ยังกินได้อีกนะคะ
ตอนนี้กินชัดเลย กินดีชัดเพชรเพชรจะกินกินไม่ยากเพชรงานอะไรกินกินหมด กินของแท้ได้เพชรเลย ตอนนี้เป็นยาขึ้น
อ่ะไม่ใหญ่ด้วยพอเลนไม่ใหญ่ด้วย
ฮะ กินไว้ใหญ่ ยาดีมากเลยยากินอะไรแค่เรามาดู พอดีเลยชิด พอดีเลยเขาตัดมองมอง มองไม่มองออกได้ครู เขาพอดีเลย
ไม่ใหญ่กินไหมไม่ใหญ่
กินบ่มยังไง มอง ได้เพียงกินบ่
อ่ะกินไหมไม่ใหญ่กินไหม
เป็นอยู่ครับผม
อันนี้ควานเต้ยกับควานเทนค่ะก็มาตัดหญ้านะคะ พอดีเลยค่ะนี่ตัดออกแล้วนะคะ หญ้าตรงที่อาบน้ำ โล่งเลยค่ะตรงนี้ มาตัดหญ้าแล้วหาอะไรคะนั่นฮะ
หาเห็ดบ่ ยังจบหาเห็ด
หาอะไรนอนั่น
หาเห็ดหาเห็ดบ่
เพราะว่าควานควานเทนกับควานเต้ยนี่จะโชคดีนะคะมาตัดหญ้าของพ่อเสกปีที่แล้วนี้ ได้สองตะกร้านะคะ รถของซุ้มน้ำเงินนะคะ
ทำไมคิวมันกันประเทศ ฮะ ว่าคันที่เฮ็ดไม่คิวมันกันดิ
บาย
รถดำล่ะ
กันขนม
ไปน่ะชุน บ่ชุนตะดูนี่จีบ่อะไรจูเนี่ย บ่ชุนเราดุ้มบ่ ป้ามาจีบ่อะไรจู เขาตัดที่ให้ซื้อก็มาเขาปูให้
เจ้าของสวนค่ะเจ้าของสวน
ตอนไถงานที่ครับงานนี้เลย ดินมันไข่ไหมไปจังมือทิศ ต้องมีการมือทิศ
ควานเต้ยยืนมองแล้วนะคะ
เอาทั้งฮิโร่
ฮะ
ใส่
ฮะ
ทั้งฮิโร่ไงใส่
เนี่ย
บ่ละไหม
เนี่ย
เขาเอาทั้งกลุ่มๆวัตถุไฟไฟไงใส่
เนี่ย
เข้ากับสื่อปั๊มมาฮะ ดูสวมก็เราไม่สีหรอ
เออ
เออสี ที่เป็นป่าแล้ว สวมห่างสวมเต็มเด้อ
เออ
เยอะ
เจ้าของเจ้าของสวนค่ะ พ่อเสก พ่อเสกว่า จ่ายค่าสวนมาก่อน
สัญญาดิ ที่ไหนมันตัดกินกินครับ
เดี๋ยวเอาหญ้าให้เจ้าของสวนก่อนนะคะ
พอได้กินมันแล้วเจ้าของสวนไม่ได้กินให้เจ้าของสวนกินด้วย
เจ้าของสวนต้องได้กินด้วยค่ะ
จะน้อยใจ
ปีนี้พ่อเสก ทำความสะอาดง่ายนะคะ ปีนี้ เพราะว่าคุณปู่ save ค่ะ save การเก็บ ขยะเก็บมูลให้กับพ่อเสกนะคะ แต่ก็มีขุดบ่อ ขุดบ่อลึกแล้วนะคะ
ครับนี่ครับเลี้ยงปลาได้อยู่ครับ
ขุดบ่อไว้ให้คุณปู่เลี้ยงปลาค่ะ จะสร้างเกาะค่ะ สร้างเกาะ
นี่กินข้างเดียวครับ
ปีที่แล้วนี้พ่อเสกตกมัน สี่เดือนได้เนาะกอนเลน
ครับ ทีนี้เขาเทขุดน้ำมันโอ้ขุดโบข้างเดียวครับ
ขุดบ่อข้างเดียวค่ะ
ครับ ขุดข้างเดียวนะครับผม
ก็ เป็นกำลังใจให้พ่อเสกนะคะ ขอให้หายตกมันเร็วๆค่ะ
ครับ
ก็ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งในช่องพลายทองเงินด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ